สวัสดีครับ ผมผอง /อีสาน ตลุยแดก Channel ครับผมพ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง ลงทงหาอยากหากินครับ มื้อนี้ก็มายามแงบกบตอนเช้าครับผม ไป นำไปเบิ้งครับพี่น้อง เอา ไปไปพี่น้อง ไปยามเบื้องหลังแรกครับผม เป็นตัวคือบ่ครับ ฮะเขาบ่น่ะ เอ้า ห่วยห่วยห่วยบ่แม่นมันคืออยู่บ่พี่น้อง
นั่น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 
ใช่ล่ะ
นั่นน่ะ
โอ้ไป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 พยายามเอาขึ้นไหมพี่น้องโอ้เต้นพักๆเลยพี่น้องเอ้ยอุ้ยเอาเอาบาดเนี่ยเอาให้ลิดยกขึ้นมาครับผม โอ้คักคักครับพี่น้อง หลังแรกครับหลังแรก
โอ้ตัวงามอยู่ตาตัวงามอยู่
มามามาขึ้นมาเบิ้งหลังแรกครับผม อ๋อ
งามอยู่
บานหมานแล้วครับหมานแล้ว
ตัวงามอยู่ตา อู้ เลี้ยงหุยเลย
อุ้ยเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เติบครับ
เลี้ยงหุยเลยโอ้โอ้โอ้เต้นเต้นออกออกออก
โอ้
ออกซะนอกซะนอก
ตัวใหญ่เติบครับผมตัวใหญ่เติบโอ้
หลังแรกแหกมันแล้ว
อ๋อหลังแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ยบาน เอาล่างก่อนครับล่างก่อน อย่ามันโดดโดงลงพุ่นเด้อ
หลังแรกแหกมันแล้ว โอ้ตัวงามว่ะตัวงามกบตัวงามอยู่
โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยบานโอ้หลังแรกก็แหกหมานแล้วครับผม เออ พอแล้วพอแล้วมันจีโดดลงน้ำเนี่ย
โอ้เลี้ยงหุยเลยว่ะ
อ๋อบูเห็นบ่พี่น้องคุณครับ
เลี้ยงหุยเลยตับ
คุณครับเออ เอาเอาบานเนี่ย คักแล้วครับผม
เดี๋ยวใส่ถุง
เอาจับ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 ออกมาเบิ่งดู จับออกมาใส่ถุงให้พี่น้องเขาเบิ่งตัวเป็นๆงามๆด้วย
ถุงก็คือถุงคักแต่ว่า ถุงกระต่ายยังไง สอบพี่ เดี๋ยวสอบกูมาใส่เลย สุดยอดเลย
โอ้เป็นยังไงพี่น้องบ้านโอ้ตัวบักใหญ่เลยครับผมเอาใส่ถุงครับไปยามหลังต่อไปครับผม ไปพี่น้อง ยามมึงครับปัน สิหมานคือบ่หมานครับผม ฮะ มิดซีบ่เอาเอาเอา เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา อุ้ย ใส่น้ำขางข้างครับพี่น้องเอ้ยมือนี่
น้ำใสก็เหม็นดอก อ๋อ แม่นบ่เนาะ ตับเอ้ย
ตบฝาเงียไว้เออ มาตั้งไว้พี่มัน ไปนำไปเบื้องหลังต่อไปครับผม
โอ้ยน้ำไม่ตับ ตัวผ้าตัวผ้าควัน โอ้ย พูดอะ
โอ้ยกบบ่เขาเงียบพี่น้องเอ้ย กบเต้นจกจากจกจากอยู่บ่เขาเงียบ
เขาเงียบเรื่องเงียบแล้ว เรื่องเงียบอาจารย์แล้วตาเอ้ย
เออ เอ้ยกบเนี่ย ยังเต้นอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เขาเงียบ
เห็นบ่ห้อยเพิ่นใส่นี่เห็นบ่
บ่
นี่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 
เอาเอาไป ใส่น้ำขางทางครับพี่น้องมื้อนี่ เอ้าหลังยี่ล้อนี่ไปทางไหนนี่ เอาเงี้ยคือเหมือดหลังนี่ ฮะ เงี้ยหลังนี่คือเหมือด โอ้ยฝุ่นกบโดดลงทั้งฝุ่นพี่น้อง เงี้ยเหมือดเงี้ยเหมือดหลังนี่
เอา เขายุเขายุตับ
เอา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 
ตัวนี้มันเขาตะเวนพุ่นนี่
เอาคือเราแล้วนี่ โอ้
ตัวนี้มันเขาตะเวนพุ่น
มีตะกบ พองามๆนี่แหละพี่น้อง
ยังสามตัว
สามตัวเลยบ่ โอ้
สามตัว
ไปล่ะ โอ้สามตัวเลยครับพี่น้องครับผม
ไอ้เขียด
ไป ไปเบิ่งต่อครับ พูดนะโอ้ยเสียงกบพี่น้องเอ้ยโอ้ยขามาตัวเว้นเด็กน้อยเข้าไปใส่ข้างในพุ่นครับ อันนี้ มาคำในเด็กน้อยมาใส่ล้อทางครับผม หลังนี้เป็นยังไงหลังนี่ มิดจีรีพี่น้องเอ้ย ได้แน่พลาดแน่ไปซะแล้วครับ โอ้ยพุ่นเสียงกบโดดพี่น้องเอ้ยหลังพุ่นคือบ่เนาะ กบคือโดดอยู่ข้างแท้เนาะ
มีทีมทีมโอ้ยมันลึงคักเหรอตาไป แต่ว่ามันลึงเงียบเขาแล้ว
โอ้ยกบแม่ โดดจุกเกียกจุกเกียกอยู่พี่น้องเอ้ย
มันลึงเงียบข้างนอกตามเนาะ เอาตับสองตัวตับ
ฮะ
สองตัว
ยังก่อ เขาอยู่บ่
สองตัว
โอ้เขาอยู่พี่น้องสองตัวครับผม ฝาฝาฝาเด้อ ฝามันนั่นนี่เด้ อ๋อเขาอยู่ครับเขาอยู่
ตัวนี่แต่ไอ้เขียนอีโม
อ๋อ ทำนี่เอาแล้วพี่น้องโอ้สองตัวครับผมโอ้ยไปไปไปเบื้องหลังต่อไปครับบัน กบหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยอยากเขาเงียบปานใดครับ น้ำไม่รีดไปครับผม เฮ้ยมันหลงเด้อ เขาบ่น่ะมันเขาอยู่บ่
ติดจับวะตัวนี้
ฮะ ตัวนี้มิดจิลี อ๋อขึ้นมาตั้งไว้ ไปเบื้องหลังต่อไปครับ พุ่นกบพี่น้องเอ้ยกบโดด
ว่าเขาเนี่ยหนึ่งเนี่ยกระจับ
เออ คือมันตื่นเสียงรถบ่
หนึ่งเนี่ย
อ๋อหลังนี้บ่แม่นเขาอยู่บ่
อาที่เขาอยู่วะ
โอ้เงี้ยเป็นยังไงเขาวะ
บ่บ่ครับ
โอ้คือเก่าอีกแล้วกบโดดอยู่น้ำข้างๆแงบนี่พี่น้องเอ้ย
หนึ่งเงียบไปเลย
คือแม่นเงียมันเน่าโพดบ่
หนึ่งเงียบจับหนึ่งเงียบ
กบโดดลงน้ำข้างแงบพี่น้อง เออเอาเอาเอา ไปเรื่อยๆนะครับ ได้แน่ พลาดแน่ไปซะแล้วครับผมโอ้แจ้งเราพี่น้องเอ้ยบัน
ตับไป เรื่อยๆหลังที่ถ่ายบ่
พูดแล้วอยู่ในสวนพุ่นอีกสี่หลัง
อยู่ในสวนบ้านเอาติ
บัว
โอ้ก่อนวะ
เอาเงี้ยร้อนพี่น้องเงี้ยร้อน รุ่นครับรุ่นครับ เอา
โอ้บักไงเลยตับ
โอ้ เอาเอาโอ้ไงเลยครับผม
โอ้ตับตับบักไง
ฮะ
ตับบักไงเลย
โอ้เอาเอาเอา พี่น้องเอ้ยตัวนี้โอ้
เฮ้ยบักไงเลย
เหลียงอุ้ยหุยเลยครับผม อ๋อ
อุ้ยตับ
หมานแล้วครับหมานแล้วบาทเนี่ย
เอฟเลย
เออ
เอา
ไปไป
สุดยอดเลยอ่ะ
ไป
ไปไป
เข้าไปยามมัน ซุ่มหลังอยู่ในสวนครับผมบาท
ไงตัวนี้
ไปพี่น้องนำไปเบิ้งอีกครับหลังสุดท้ายแล้วครับผม อ๋อ คือบ่ให้เล็ก เป็นยังไง
โอ้บักไงบักไง
ฮะ โอ้หลังสุดท้ายพี่น้อง
โอ้ยบักไงเลยเอ็ดเอ็ดเลย
โอ้ใส่ใส่ไหมพี่น้องเขาเบิ้งดู หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
โอ้โหบักไงเลย
ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ โมเมนต์มันตายที่โอ้มันยังบ่ตายครับยังดิ้นอยู่
บ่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 
อ๋อหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง
หายเลย
เดี๋ยวจังไง ออกมา
มา ไปตรงหน้าพี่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 
อุ้ย
อยู่เขาพี่เขากับงามบ่เขา
อ่า เอาพี่น้องบ้านเนี่ยเดี๋ยวจัง เอา จับใส่ถุงครับผม
กบก้อนเก็บกบก้อน
ไปพี่น้องจับกบใส่ถุงครับบัน
พูดดิ
ชมผลงานครับเอามาร่วมแล้วครับผม
จับแล้วไม่ติด
หามึงดู
โอ้คือได้หามันติดตับ โอ้ยตม
นี่แหละครับใส่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง เอา
สอง
ชมผลงานครับสองบ่ครับเอาเอายกยกให้พี่น้องเขาเบิ้งนะ
สองตัว
อุ้ยกำสองตัวเลยครับ
สอง
อ๋อ สองพี่น้อง
นี่บักไงนี่บักไง
ใส่บักไงเอาขึ้นมาเบิ้งดู
นี่บักไงเอ้ย เอ้ย
โอ้ บักไงเลยพี่น้องเอ้ยบาน
ไง บ่กำแหน่นบ่ได้
โอ้ตายตาย
ไงกำแหน่นบ่ได้
เอาใส่ถุงครับใส่ถุงมันยังอยู่ใกล้น้ำอยู่นี่ <laughs>
หลังนี้
ใส่ละ
หลังนี้สอง
ใส่สองครับหลังนี่สองแล้วท่านครับเพิ่นว่า
บักอาบขึ้นมาก่อน้
โอ บักอากเลยพี่น้องเอ้ย
อาบขึ้นมาก่อน
ตอนยามมันบ่ได้จับมานํครับมันจีสวยพี่น้องที่เข้างานต่อครับผม
โอ้ว่าเป็นสองตัวหนึ่งตามันไง
ตัวเดียวตัวเดียวมันไง พี่พี่พี่หลังพี่บันอ๋อ
หลังนี้ หลังนี้สอง
หลังนี่สองพี่น้อง
โอ้หมุนออก
เฮ้ย
ติด
โอ้ยโอ้ย
ตับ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 
โอ้ยมันสิออกข้างก้นได้ตัวนี้ไหม
สามตัวได้อยู่นี่
สามตัวบ่
เออ
โอ้กำเทียเดียวเลยพี่น้องโอ้ย
หนึ่งสอง
เอามาคือไม่อีกครับอีกตัวหนึ่งครับในแงบอ่ะ โอ้ยหมานหมานหมานพี่น้องเอ้ยมือเนี่ย
สาม
อ๋อ บาน
เบิดบ่ตับ
หมดไป
เบิดแล้วตับเบิดแล้ว
หมดแล้ววะ
เบิดตัวเนาะ
อ๋อพี่น้อง
เบิดเบิดเบิด
เออพอได้อยากได้กินอยู่ครับผม
นี่บ่มี
อ่าใส่ซ้ำนี่แล้วพี่น้องใส่หกเจ็ดหลังครับ พอได้อยากได้กินพอได้ ปนได้ออมได้หยังอยู่ดอกครับผม โอ้หมานหมานครับ
ไม่บักไงเลยตับ
ใส่ใส่มาเบิ่งดูในถุง
บักไงเลย บักไงเลย
อ๋อ
พูดอะ
อีกมาอีกลูกพุ่นทั้งพุ่นโอ้มันอยู่ข้างในพุ่นพี่น้องโอ้เอาหมานหมานพี่น้องเอ้ย พอได้แกงได้ ปนได้ออมอยู่ดอกพี่น้อง
ฮ่าฮ่าฮ่าตามไทยนี่ไหม
อ๋อ
สำนีนะครับพี่น้อง
อ๋อ บัดที่นี่ให้นายพรานเพิ่นมัดไว้ล่างแงบครับผม เดี๋ยวสิได้เข้างานต่อครับ อ๋อพี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ